สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตาลกับบอสนะคะ มาทานอาหารกลางวันกันที่
บ้านไม้ชายน้ำ
ใช่แล้ว
ใช่อยู่แถวปากช่องนะ
ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในร้านเนาะซึ่งร้านเขาแบบมันไม่ใช่ร้านอาหารทั่วไปอ่ะ
เหมือนเป็น restaurant and hotel อ่ะ
เออใช่
อืมร้านนี้เขาดังอยู่เรื่องอาหารป่าอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากมาลองไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าอะไรกินกันบ้างนะวันนี้ไป
อืม ไปเลย
สั่งอะไรกินบ้างเนี่ย
สั่งไปหนึ่งสองสามสี่สี่อย่างก็มีอันนี้ตาลอยากกินหมูสะเต๊ะแล้วก็มีหอยจ้อปูของโปรดพี่บอสเขานี่
อ๋อ
แล้วก็มีเนื้อเสือร้องไห้ผัดพริกไทยดำเมื่อกี้เรากินแล้วอร่อยมาก
อืม
แล้วก็นี่ลองกินเอ่อต้มยำไก่บ้าน เดี๋ยวเราไปลองทานกันเลยดีกว่าหิวแล้วขับรถมานาน
อืม กินสองคำยังไม่หมดเลย คัดดิ ก็ไปกินมาแล้วก็โอเคอร่อยดีรสชาติก็กลมกล่อมเนาะเผ็ดอะไรอย่างงี้ก็มาครบนะ
อร่อยอร่อย ใช่ เผ็ด แซ่บแซ่บเลยอะเผ็ดร้อนเลย
ใช่เนี่ยเหงื่อยังแตกอยู่เลยนะ
อืมเหงื่อแตกอ่ะตอนนี้เราก็
ไปไหนกันต่อดี
ยังไม่บอก เดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าเราจะไปไหนกันต่อเดี๋ยวเราติดตามนะคะ ไปเลย ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่วัดบุญราศีนิโคลาสนะคะ ซึ่งก็คือเป็นวัดคริสต์อะหรือเรียกว่าโบสถ์ซึ่งโบสถ์เนี้ยมันอยู่ใน อะไรนะ <laughs> รีสอร์ท
โครงการรีสอร์ทของเคนชิงตัน
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็ถ้าเข้ามาจะจะได้ไม่หลงเนาะ <laughs> ซึ่งบรรยากาศก็เงียบมากแล้วว่าแต่ว่าวิวอะสวยมาก หันไปทางนู้นเลย
อืม
เราไปดูข้างในกันนะคะ วิวสวยอะทางนู้นเป็นวิวภูเขา ถ่ายรูปสวย อ๋อลืมบอกว่าที่เนี่ยมีร้านคาเฟ่ด้วยนะคะ มามอนเบเกอรี่ก็มีร้านกาแฟ เอาไว้มานั่งทานขนมหรือว่าหนุ่มๆที่มารอสาวๆถ่ายรูปก็มานั่งรอที่นี่ได้ ไปแล้วเดี๋ยวเรา กลับโรงแรมไปเช็คอินที่โรงแรมกันแล้วเจอกันนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Curve สามร้อยหกสิบ นะครับ วันนี้เราจะพักกันที่นี่นะ อันนี้ก็เหนื่อยเต็มทีแล้ว
<laughs> เมื่อยเฉย
ก็เดี๋ยวเราก็พักยาวแล้ววันนี้
ๆแล้วเดี๋ยว
แต่เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในด้วยว่ามีอะไรน่าสนใจ เอ๊ะไม่ใช่ ดูข้างในว่า
เป็นยังไง
เป็นยังไง
ห้องเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
ใช่โอเค เดี๋ยวไว้เจอกัน โอเคไปแล้วครับ
เอาไปแพร ตาดา เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำ มาดูเลย ทาดา ตรงเนี้ยกว้างมากอ่ะ ดี
ที่อาบน้ำอ่ะ
กว้างมากเลย ที่อาบน้ำไม่เป็นแบบ shower นะ ไม่มีอ่าง เป็นแบบนี้ อันใหญ่อันเล็ก เปิดออกไปตรงนี้ได้นะจ๊ะ
อันนี้อารมณ์เหมือนเปิดออกไปแล้วอาบข้างนอกได้นะ
แต่ไม่มีอะไรนะข้างนอกอ่ะ
แต่แต่จริงๆก็ไม่มีอะไร
แต่ก่อนอาจจะมีมั้ย หรือแต่ก่อนอาจจะมี
อาจจะมีอ่างก็ได้
เออ ตรงนี้อะตรงหินเนี่ย
อันนี้เราเข้ามาที่อะไรนะ
โบนันซ่า โบนัส
โบนันซ่า
Bonanza Exotic Zoo เข้ามาแล้วค่าบัตรคนละ
อะไร
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อืม
แล้วก็จะได้คูปองแลกอาหารด้วย นี่ อันนี้เขาแลกมาแล้วนะคะ สองชุด ได้ออก อันนี้ฝากไว้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวหก
จากคนเนี้ย
เออ ฝากไว้ในกระเป๋า <laughs> มันมาหาเราด้วยอ่ะ ให้ให้
มันกินแครอทได้นะ
ใคร
กวางอ่ะ
เราอะ
นี่
ให้ตัวนี้หน่อยดี อ้าว นี่บอสนี่ โอ้ยสีสวยอ่ะ สีชมพู นกกระตั้วเมเจอร์ มิเชล สีชมพูสวยมาก
อันนี้เป็นนกกระตั้วดำเนี่ย
ใช่ เอาเมื่อกี้ก็ตัว
ก็แต่ละกรงก็จะไม่เห็นเลยสักตัว ต้องเป็นเข้าไปในกรงนกเหมือนที่ซาฟารีเวิลด์อะไรเงี้ยในที่สุดตางก็เจอสปีชีส์เดียวกันแล้วนะ ตัวเหม็นจังเลย
โดนเมิน
ตัวไหนมัน
ตัวนี้เมินด้วยมันเอียงหัว
ตัวนี้เหรอ
มันเมินเขาอะอะ งงอะไรวะ มันไม่เกาะคนนะ
หลังจากเดินวนมาประมาณเกือบสิบนาที <laughs> ไม่ได้มีนกมากินเลยสักตัว
ไม่มีนกมากิน ลงมา
โอกาสสุดท้ายแล้วงั้นจะไปละ
มันไม่ลงเว้ยเธอ
เฮ้ย
มาก่อแล้ว มาก่อแล้ว
เป็นตัวแรกที่มาเกาะนะเนี่ย
ใช่
นี่เพื่อนเดินมาหา
เฮ้ยกินน่ารักจัง ตาตีหรือมันหลับวะ ไป สลับกัน ให้นกกระจอกมันไปแล้วว่านกกระจอกเทศอ่ะเขาให้ยีราฟไม่ใช่หรอ
อยากให้นกกระจอกเทศอ่ะ
มันไปแล้วอ่ะ เรียกมันดิ
เรียกว่าอะไร
ไอเทศ โอ้ยโอ้ย กลัว เออพี่บอชอบยีราฟบอกจะเอาไปเลี้ยงที่บ้านอยู่
สร้างบ้านต้นไม้แล้วก็เลี้ยงยีราฟ
ให้มันมาปลุกว่ะ morning call มันไม่ให้จับ
มันหยิ่งอ่ะที่นี่มันหยิ่ง
แล้วที่ไหนไม่ยิง
ที่บ้าน
โอ้ย ไม่มีใบอ่ะ
มันชอบกินก้านไง ให้มันเลย
กลัวมันอ่ะ ดูน้ำลายมันยืดอ่ะ
<laughs> กลัวนิ้วหายเหรอ
ไม่ยอมลิ้นมันอ่ะ นี่แค่
อันนี้เป็นโซนโปรด โซนโปรดแกแล้ว
ใช่ ไม่มีพิษไม่มีภัย นี่ค่ะ เอาเอาไปเลย
ครบรอบสวนสัตว์
ครบรอบพอดีมันก็หลากหลายนะแต่มันก็ไม่ได้ว่ากว้างมากอะ
อืมเดินวนประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะคือมันก็ร้อยห้าสิบบาทอ่ะ
วน ก็ถือว่าโอเคนะอาหารก็ยังเหลืออยู่เนี่ย
ก็ถือว่า <laughs> แสดงว่าไม่มีอะไรให้เลยใช่ไหมเนี่ย
มันไม่กินเหมือนน้องอิ่มแล้ว งั้นก็ไปก่อนนะเจอกัน โอ้
เป็นไรเนี่ยโอบกอดธรรมชาติเหรอ
โอบกอดธรรมชาติ นี่ไงภูเขา เห็นไหม วิวสวย ตอนนี้เราก็ อยู่ที่โรงแรม Splendid นะคะ เรามาเช็คอินก่อนเพราะว่าเมื่อกี้ ฝนตกหนักมาก ไม่รู้จะไปแวะที่ไหน ก็เลยว่าเช็คอินพักอยู่โรงแรมแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยออกไปหาอะไรทาน ระหว่างรอฝนหยุดตกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไป ดูห้องกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
ตอนนี้เราอยู่บนดาดฟ้าของร้านอารามิสนะครับ ก็เป็น ร้านอาหารของที่โรงแรม Splendid นะครับ ก็คือมีภูเขาล้อม ไกลๆนะครับ
สวยเลยแหละจากนี้
ถือว่าสวยเกินคาดทีเดียวสำหรับโรงแรมนี้นะ ระหว่างระหว่างรออาหาร
ขึ้นมาถ่ายรูปเล่น ดูวิว โลกเย็น มาลุ้นดิว่าจะเข้าไปนั่งข้างในได้ปะ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเห็นป้ายไหม
เอาไปหาโต๊ะนั่งล่ะ
ไม่มีโต๊ะโต๊ะเต็ม แต่เขาบอกว่าสั่งออเดอร์แล้วก็ถ่ายรูปในร้านได้หนึ่งคนต่อหนึ่งออเดอร์นะคะ เย็นแค่ควันออกเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสุภาชาแหนมเห็ดนะคะ ก็ร้านนี้นะคะ มันเป็นร้านเล็กๆอะแต่ว่ารีวิวดีมาก แล้วก็อยู่ใกล้โรงแรมด้วยก็เลยมาลองทานกันที่นี่ดูค่ะ ที่นี่เขาจะดังเรื่องอะไรนะแหนมเห็ดทอดใช่ไหม
แหนมเห็ด
เออแหนมเห็ด
เราก็สั่งยำแหนมเห็ดมา
ใช่ แต่แต่ไม่ใช่แบบมันมันมีขิงด้วยนะ
ยำแบบแห้งอ่ะ
อันนี้เป็น
อันนี้เป็น แหนมเห็ดทอด อันนี้น่าจะทีเด็ด
ร้อนไหม
อืม แล้วก็ ผัดหมี่โคราช
อันนี้บอสกินคนเดียวนะคะผัดหมี่โคราช
เนี่ย <laughs> ไม่ไหวอะ
บอสกินคนเดียว
โอเคเดี๋ยวไปทานกันก่อน อันนี้เป็นไอศครีมใหม่เขาปะ
ใช่เป็นแบบอะไรวะ
เป็นโยเกิร์ต
แอร์มิลโยเกิร์ต
แอร์มิลโยเกิร์ตรสชาติเป็นไง
มันไม่เปรี้ยวมากอ่ะ
คือออกเปรี้ยว แบบสดชื่นปะ
อืมอืม
เหมือนมีเบอร์รี่ปะ
ใช่ปลายปลาย อร่อยไหม ละลายมันร้อน มาขึ้นมาก่อนแล้วจะป้อนน้อง ซื้อมาแล้ว
เป็นอาหารชุดชุดละหนึ่งร้อย
แต่ว่าเราต้องไปแลกไปซื้อคูปองก่อนที่นี่นะคะ
แต่เราไม่ได้ซื้อตั๋วเข้า museum ใช่ไหม
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวให้แค่อาหารสัตว์แล้วเราก็จะ move
ไป ไปที่ เดลี่โฮมนะใช่ไหม
ใช่
นั่งดูกันสามคน
ก่อนไปเดลี่เดลี่โฮม
แวะไร่ข้าวโพดสุวรรณเราก็ได้ขนมอีกแล้ว
นี่ได้อะไรมาบ้าง
นี่ เอ่อไอติมข้าวโพด
ไอศกรีมข้าวโพดข้าวโพดต้มหมดแล้ว
แล้วน้ำนมข้าวโพด
น้ำนมข้าวโพดก็ก็หมดเช่นกันซื้อมาก็ต้องกินเลย เป็นไง
Five minutes later.
มันเหมือนไอติมตอนเด็กๆอ่ะที่มันเป็นแท่งข้าวโพดแล้วมันมีเนื้อข้าวโพดอ่ะ
เออ ไอศกรีมแท่งโบราณเหรอ
อืมอืมอืม ที่มันจะมีเนื้อข้าวโพดด้วย
อืม
สั่งชาไทยมาแล้วนะจ๊ะ แก้วน่ารักมาก
อืม
นี่มีฝาเปิดด้วย ไปที่ไหนก็ต้องสั่งเมนูนี้เป็นเมนู signature ของตัวเอง
เขาดังเรื่องนมมาสั่งชาไทยอะ
เมื่อกี้ตอนที่เขาชงอ่ะหอม
แสดงว่าต้องอร่อย
ใช่ ถ้าชงแล้วไม่หอมอ่ะ การันตีไปสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยว่าน่าจะไม่อร่อยชิม บานอฟฟี่กัน หน้าตาดูดีใช่ ลองตัก ต้องตักให้ถึงข้างล่างด้วยอ่ะ ต้องตักไม่ได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวนะ หามุมกัน
A few moments later.
อืม อร่อยไม่หวานไอตัวเนี้ยอร่อยอ่ะเขาเรียกอะไรวะ ตัวเนี้ย
ก็ตัวครีมมันไง
เดี๋ยวนะให้ BOSSDANU ชิมหน่อย
อืมอร่อยไม่หวานมากไม่หวานแหลม
มันนุ่มใช่ไหม ปกติมันจะหวานตรง
คาราเมล
แต่เนี้ย กำลังดี
ถึงว่ามันเหลือถ้วยเดียวสุดท้าย
อืมดีว่าให้เราสั่ง ค่ะ ผัดกันกินเพราะเหลือถ้วยเดียว โอ้เต็มปากเต็มคำ
อร่อยนะ อร่อยทุกส่วนเลย
มันเหลือ มันเหลือถ้วยเดียว
ถ้วยสุดท้ายของวันนี้
ซึ่ง
เป็นของเรา
เราของเรา <laughs> เมื่อกี้พนักงานบอกว่า เขาทำใหม่ๆเลยนะ เขาขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ทำทุกวันเสาร์
เอาทำทุกวันเสาร์เหรอ <laughs> เอาใหม่ เมื่อกี้คุยกับพี่พนักงานนะคะ เขาบอกว่าบานอฟฟี่อ่ะทำทุกวันเสาร์ถ้าอยากมากินอ่ะโทรจองก่อนนะ เพราะว่าเนี่ยเหลือถ้วยสุดท้ายแล้ว ตอนแรกว่ากะว่าจะซื้อกลับ
ไม่สั่งราดข้าวไปแล้ว
ของหวาน
โอเคเดี๋ยว กินเสร็จแล้วเข้าเราเข้าไปสั่งไอศครีมข้างใน กินรสอะไรดิ
คือมันเยอะมากอ่ะ มันมีทั้งแบบไอศครีมเพื่อสุขภาพ
อืม
ไอศครีมนมสด ไอศครีมดอกไม้ ไอศครีมค็อกเทล
ก่อนจะกินไอติมเราต้องเลือกประเภทก่อนว่าเราอยากกิน
เออ
แนวไหน
ซึ่งในแต่ละ ในแต่ละแบบอ่ะ มันก็มีเนี่ย หลากหลายอ่ะดูดิคาปูชิโน่
คาปูชิโน่รัมไวน์ขาวลิ้นจี่เอิญ
เออคือ
มันจะมีรสที่น่าแบบ รสชาติที่น่าสนใจอยู่นะ
เอาง่ายๆว่าน่ากินทุกอัน
ขนาดลิ้นจี่ม่วงก็ยังมีเลย
นี่ไอศครีมดอกไม้ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ อย่างเนี่ยลาเวนเดอร์ มีเผือกข้าวเหนียวดำด้วยจ้า แสดงว่าอร่อยปะเนี่ยคนกินเยอะแยะ
คนสั่งเยอะนะ
มีดอกอัญชันแล้วก็กุหลาบ ไปเลือกไอศครีมก่อน แล้วเดี๋ยว มาเฉลยกันว่าเราจะกินรสอะไร
นี่ได้มาแล้วเป็น ถ้วยเซรามิก
มันเลยมาแล้ว
น่าจะคริสต์มาสล่วงหน้า
อ๋อได้อยู่อะได้อยู่
อันนี้ที่ชิมเป็น มันเป็นรสไวน์ขาวลิ้นจี่ มีกลิ่นไวน์นะ
แรงไหม
ไม่แรง แรงแรงก็ไม่ได้ดิ อืมอันนี้ก็อร่อย
อะไรอันที่สอง
โยเกิร์ตผิวส้ม
ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว มันสีขาวเหมือนกันเลย เดี๋ยวนะ
อยู่ข้างล่าง
ละลายโคตรเร็ว
น้องอยู่ข้างล่างเออ
อืมมันจะมีผิวส้มปนมาด้วย
อ๋อ
ไม่ขม
เอากินไปแล้ว <laughs> อืม
คือจริงๆอยากได้ถ้วยธรรมดามาก
ทำไมอ่ะ กินง่าย
เพราะว่าถ้วยกระดาษมันจะเช็ดง่ายแล้ว
อ๋ออ๋อ
ถ้วยเซรามิกมันไหลอ่ะ คือเราคงอยากจะเคลียร์สต็อกอะนะ
อืม แต่เนื้อสัมผัสสองรสมันคนละแบบกันนะ เหมือน
ส้มมันจะเบากว่า
เออถ้ามันจะเบากว่า
มันเป็นโยเกิร์ตนี่
อ๋อ คือเนื้ออันแรกมันจะเนียนกว่านะ
มันมีความเป็นนมมากกว่า
อืม เดี๋ยวทำไมช่วงนี้เรากินขนมเยอะจัง
นั่นสิ
<laughs> อันนี้เป็นวิว ด้านหลังของ Daily Home นะ ทานขนมทานข้าวเสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปเล่นตรงโซนนี้ได้
ก็เป็น สนามเล็กๆมีน้ำตก
ใช่ มีโลมีเก้าอี้
ให้นั่งเล่นได้อยู่
แต่น้ำก็จะเขียวๆหน่อย
<laughs> ก็มีปลาอยู่นะ
นี่เห็นอยู่
ไปเรากลับกันดีกว่า
ใช่เพราะว่าฝนจะตกแล้วดูดิ เราได้รีบกลับบ้าน